สวัสดีครับ ในที่สุดบทสรุปว่าใครคือนักเตะที่ดีที่สุดในปีนี้ หรือรางวัลบอลทองคำบัลลงดอร์ 2021 ก็ใกล้ที่จะประกาศผลออกมาเต็มทีแล้ว โดยปัจจุบันได้มีการประกาศรายชื่อนักเตะทั้ง 30 คน ที่มีสิทธิ์คว้ารางวัลบัลลงดอร์ในครั้งนี้ไปครองออกมาแล้ว และในวันที่ 29 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ทุกคนจะได้รู้พร้อมๆกันว่าลูกบอลทองคำแห่งปี 2021 จะตกเป็นของใคร ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปดู 10 นักเตะที่ทาง Sky bet ยกให้เป็นตัวเต็งที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ 2021 ไปครอง ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ โดยเรามาเริ่มกันจากอันดับที่ 10 ได้แก่รูเบน ดีอาร์สเซนเตอร์แบ็กชาวโปรตุเกสวัย 24 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งผลงานที่โดดเด่นของรูเบน ดีอาร์สในปีนี้ คือการพาแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก คว้าแชมป์คาราบาวคัพ และคว้ารองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และพาทีมชาติโปรตุเกสเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูโร ตัวเต็งอันดับที่ 9 ได้แก่ เควิน เดอบรอยน์ มิดฟิลด์ชาวเบลเยียมวัย 30 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งผลงานที่โดดเด่นของเควิน เดอบรอยน์ในปีนี้ คือการพาแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก คว้าแชมป์คาราบาวคัพ คว้ารองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และพาทีมชาติเบลเยียมเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูโร อันดับที่ 8 ได้แก่ หลุยส์ ซัวเรส กองหน้าชาวอุรุกวัยวัย 34 ปี จากสโมสรแอตเลติโกมาดริด ซึ่งผลงานที่โดดเด่นของหลุยส์ ซัวเรสในปีนี้ คือการพาแอตเลติโกมาดริดคว้าแชมป์ลาลิกาสเปน และพาทีมชาติอุรุกวัยเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโคปาอเมริกา อันดับที่ 7 ได้แก่ จอร์โจ คิเอลลินี เซนเตอร์แบ็กชาวอิตาลีวัย 37 ปี จากสโมสรยูเวนตุส ซึ่งผลงานที่โดดเด่นของจอร์โจ คิเอลลินีในปีนี้ คือการพายูเวนตุสคว้าแชมป์โคปาอิตาเลีย คว้าแชมป์ซุปเปอร์โคปาอิตาเลียนา และพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์ในศึกฟุตบอลยูโร ตัวเต็งอันดับที่ 6 ได้แก่ เอ็นโกโล กองเต้ มิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสวัย 30 ปี จากสโมสรเชลซี ซึ่งผลงานที่โดดเด่นของเอ็นโกโล กองเต้ในปีนี้ คือการพาเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และพาทีมชาติฝรั่งเศสเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูโร อันดับที่ 5 ได้แก่ คีลิยัน เอ็มบัปเป้ กองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย 22 ปีจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมง ซึ่งผลงานที่โดดเด่นของคีลิยัน เอ็มบัปเป้ในปีนี้ คือการพาปารีสคว้าแชมป์เฟรนช์คัพ คว้าแชมป์โทเฟ่เดอชองปิยอง พาปารีสเข้าถึงรอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และพาทีมชาติฝรั่งเศสเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูโร อันดับที่ 4 ได้แก่ คริสเตียโน่ โรนัลโด้ กองหน้าชาวโปรตุเกสวัย 36 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งผลงานที่โดดเด่นของคริสเตียโน่ โรนัลโด้ในปีนี้ คือการพายูเวนตุสคว้าแชมป์โคปาอิตาเลีย คว้าแชมป์ซุปเปอร์โคปาอิตาเลียนา และพาทีมชาติโปรตุเกสเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูโร ตัวเต็งอันดับที่ 3 ได้แก่ จอร์จินโญ่ มิดฟิลด์ชาวอิตาลีวัย 29 ปีจากสโมสรเชลซี ซึ่งผลงานที่โดดเด่นของจอร์จินโญ่ในปีนี้ คือการพาเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์ในศึกฟุตบอลยูโร อันดับที่ 2 ได้แก่โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้กองหน้าชาวโปแลนด์วัย 33 ปีจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกซึ่งผลงานที่โดดเด่นของโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ในปีนี้ คือการพาบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์บุนเดสลีกาคว้าแชมป์ DFB ซุปเปอร์คัพคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกและการยิงไปถึง 50 ประตูในปีนี้ และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 ได้แก่ลิโอเนล เมสซี่กองหน้าชาวอาร์เจนตินาวัย 34 ปีจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งผลงานที่โดดเด่นของลิโอเนล เมสซี่ในปีนี้คือการพาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์โคปาเดลเรย์และการพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โคปาอเมริกามาครองได้สำเร็จในรอบ 28 ปี ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง คิดว่าใครจะคว้ารางวัลบอลทองคำบัลลงดอร์ 2021 ในครั้งนี้ไปครอง ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ